ประเภทของหลอดไฟ หลอดไฟจะแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะ2ประเภทใหญ่ๆ 1หลักการของการแผ่รังสีวัตถุร้อน นะ โดยศัพท์จะเรียกว่า incandescent นะครับ หลอดพวกนี้ก็จะมีหลอด incandescent กับทังสเตนฮาโลเจน นะทังสเตนฮาโลเจนก็คือหลอดไส้ชนิดหนึ่ง เพียงแต่ว่ามีการพัฒนามีการเติมสารฮาโลเจนลงไป นะครับมันก็เลยได้ชื่อใหม่ว่าเป็นทังสเตนฮาโลเจน จริงๆแล้วเป็นหลอดตระกูลเดียวกันนะครับใช้หลักการของการ ปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปที่ไส้หลอด เพราะนั้น หลอดชนิดที่ใช้หลักการของการแผ่รังสีร้อนตัวนี้ ข้อสังเกตก็คือมันไฟมันจะวิ่งที่ ไส้หลอด จากไส้หลอดด้านหนึ่งไปครบวงจรอีกไส้หลอดอีกด้านหนึ่ง เพราะนั้นหัวใจก็คือตัวไส้หลอดถ้าไส้หลอดขาดก็คือจบ นะครับซึ่งวันนี้เราจะเรียนในสองตัวนี้ก่อน นะสำหรับวันนี้นะสัปดาห์นี้เราจะเรียนในหลอดที่เรียกว่า incandescent กับหลอดที่เรียกว่า tungsten halogen lamp ก็คือตระกูลของการแผ่รังสีวัตถุร้อน นะครับอันนี้คือประเภทใหญ่ๆนะประเภทที่1ของหลอดไฟฟ้านะแบ่งเป็น2ประเภทนะ อีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าหลอดที่ใช้หลักการคายประจุในก๊าซ นะเขาเรียกว่า gas discharge นะครับหลอดพวกนี้จะอาศัยการปล่อยอิเล็กตรอน นะจากอิเล็กโทรด หลอดพวกนี้จะไม่มีไส้หลอดใหญ่ๆนะจะเป็นไส้หลอดขนาดเล็ก โดยศัพท์เขาจะเรียกว่าอิเล็กโทรด นะครับเพื่อจะปล่อย ประจุ วิ่งไปในแก๊ส นะเพราะนั้นก็อาศัยแก๊สเป็นตัว สร้างแสง นะครับเช่นหลอดฟลูออเรสเซนต์อย่างเงี้ยเห็นไหมจะมีรูปร่างยาวๆไฟคุณต้องจ่าย2ด้านใช่ไหม แล้วมันจะวิ่งแสงลำแสงมันจะวิ่งอยู่ตรงแก๊สที่อยู่เชื่อมอยู่ในตัวระหว่างอิเล็กโทรดนะครับ พวกนี้เขาเรียกว่าหลักการของการคายประจุในก๊าซนะครับหรือ gas discharge นะครับ ก็จะแบ่งเป็นไอสูงกับไอต่ำ ความดันของก๊าซที่ใส่เข้าไปในหลอด จะมีอยู่2เลเวลก็คือก๊าซแรงดันสูงกับก๊าซแรงดันต่ำนะครับถ้าเป็นก๊าซกลุ่มของความดันไอสูงนะครับ High Pressure มันก็จะมีอีก3ชนิด ชนิดแรกเรียกว่าหลอดไอประหลอดความดันสูง ไอประหลอดความดันสูง ภาษาช่างหรือภาษาที่เรามักจะเรียกติดปากนะก็คือหลอดแสงจันทร์ หลอดชนิดนี้จะมีแสงขาวนวลคล้ายๆหลอดแสงจันทร์ นะ ไอประหลอดความดันสูง 2. เมทัลฮาไลด์ เมทัลฮาไลด์นะถ้านึกไม่ออกก็คือหลอดที่ส่องสนามฟุตบอลของเราเนี่ย นะเป็นหลอดที่มีความเข้มแสงเยอะ ฟลักซ์ส่องสว่างเยอะ มันก็จะเหมาะสำหรับงานที่ต้องการแสงมากๆส่วนใหญ่จะเป็นงานที่เป็นลักษณะงานภายนอกอาคาร นะภายในอาคารก็มีนะแต่ต้องมีลักษณะของฝ้าเพดานสูงๆนะอย่างพวกไฮเบย์นะพวกห้างสรรพสินค้าที่มีโถงนะ เขาก็จะใช้พวกเมทัลฮาไลด์แสงจะขาวมีปริมาณแสงค่อนข้างจะเยอะ สนามฟุตบอลอย่างเงี้ย ส่องป้ายส่องอนุสาวรีย์ นะก็เป็นพวกตระกูลเมทัลฮาไลด์นะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ในกลุ่มของ High Pressure เหมือนกันเรียกว่าโซเดียมความดันสูง High Pressure Sodium นะถ้าคุณเจอคำว่าโซเดียมที่ไหนจุดเด่นของโซเดียมของหลอดโซเดียมก็คือแสงออกเป็นโทนส้ม นะครับเป็นส้มเลยนะ เป็นออกสีส้มเป็นหลัก นะครับเพราะนั้นหลอดตระกูลโซเดียม นะมันจะมี2ฝั่งก็คือฝั่งโซเดียมความดันสูงกับโซเดียมความดันต่ำสองตัวนี้ให้แสงออกสีส้มทอง งานที่เหมาะกับมันก็คืองานไฟถนนที่เป็นถนน ทางหลวงนะถนนที่เป็นถนนทางหลวง เขาจะใช้แสงโซเดียมสีส้ม เหตุผลก็คือเพื่อความปลอดภัยอันนี้เป็นคร่าวๆนะเดี๋ยวโดยรายละเอียดเราค่อยไป ดูในส่วน detail ของหลอดชนิดพวกนี้อีกทีหนึ่งอันนี้ผมเล่าภาพรวมก่อนเนาะ อีกตระกูลหนึ่งก็คือหลอดความดันไอต่ำ low pressure นะ low pressure หลอดพวกนี้ก็จะมีพวกโซเดียมความดันต่ำเห็นไหมมีโซเดียมความดันสูงโซเดียมความดันต่ำก็คือโซเดียมจะมีทั้งสองฝั่ง อีกตัวหนึ่งที่เราใช้กันปัจจุบันก็ยังใช้กันเยอะอยู่ ก็คือฟลูออเรสเซนต์นะเพราะฉะนั้นถ้าฟลูออเรสเซนต์เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มหลอดที่ใช้หลักการคายประจุในก๊าซ อยู่ในฝั่งที่เป็น low pressure นะครับเป็นก๊าซแรงดันต่ำนะครับฟลูออเรสเซนต์ก็มีทั้ง แบบยาวใช่ไหมแบบวงกลมแบบ compact เนี่ยที่เราเรียกกัน compact fluorescent ก็อยู่ในตระกูลพวกนี้หมดก็ยังมีการใช้งานค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับในตึกไฟฟ้าเราก็มีอยู่หลายจุดที่ยังใช้หลอดพวกฟลูออเรสเซนต์อยู่นะครับ อันนี้ก็คือผังของชนิดหลอดไฟนะครับเราแบ่งเป็น2ชนิดหลักๆก่อนนะครับก็คือหลักการของการเผาไส้ให้ร้อน นะก็จะมีหลอด incandescent กับฮาโลเจนเป็นพระเอกเนาะอยู่ตรงนี้นะครับ โทษทีลืมเปิด นะอยู่ตรงนี้นะ incandescent นะครับ อีกตัวในตระกูลของ incandescent นะหรือหลักการเผาไส้ให้ร้อนก็คือ ทังสเตนฮาโลเจน นะครับมี incandescent lamp เนาะกับทังสเตนฮาโลเจน lamp วันนี้เราจะได้เรียน2ไอ้ตัวนี้ก่อน นะครับคราวต่อไปเราก็จะเรียนตัวอื่นไล่กันไปนะครับ ส่วน gas discharge หรือคายประจุในก๊าซก็จะมี high pressure นะซึ่งก็มี3หลอด นะไอประหลอดความดันสูง metal halide แล้วก็ high pressure โซเดียม นะ ส่วนฝั่งของ low pressure ก็จะมีฟลูออเรสเซนต์กับ low pressure โซเดียม เห็นป่ะ1 2 3นาที1 2 3 4 5 6 7 ชนิดหลอด นะอันนี้เราไม่นับ LED นะ LED ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็หลอดที่เป็นหลอดแสงผสมอันนี้อาจจะเอามาให้ดูก่อนจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ลงไปใน detail นะครับ อีกอันนี้ก็เป็นอีก ผังหนึ่งที่เอามาแสดงให้ดูว่าในกลุ่มของ incandescent lamp ก็จะมี incandescent lamp กับ halogen นะทังสเตนฮาโลเจน นะส่วนหลักการของluminescence นะครับเรียกว่า luminescence เนาะก็คือหลักการของการคายประจุในก๊าซก็คือตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ discharge ตัวเนี้ยนะครับ discharge ตัวนี้ก็จะมีกลุ่มของ low pressure ก็คือพวก fluorescent นะครับแล้วก็กลุ่มของ high pressure นะเขาเรียกตัวย่อบางทีเขาจะเรียก HID High Intensity Discharge นะบางทีเราไปเจอศัพท์คำว่า HID lamp คืออะไร ก็คือไอ้พวก3หลอดเนี้ย ไอประหลอดความดันสูง metal halide โซเดียมความดันสูงตัวเนี้ย เรียกรวมๆว่าหลอด HID นะครับ ส่วน LED อยู่ไหนตัวนี้ครับเห็นไหม SSL เนี่ยวงเล็บ LED อยู่ในตระกูลนี้ นะส่วน ESL คืออะไร ไอ้ตัวนี้เป็นหลอดที่ใช้ความเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้านะหลอดพวกนี้บ้านเราไม่ค่อยมีมันก็เลย ถูกมองข้ามไปนะถามว่าในต่างประเทศเขามีใช้กันไหมมีนะครับเป็นหลอดที่ใช้อำนาจเหนี่ยวนำทางแม่เหล็กไฟฟ้า สร้างแสงได้นะอันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจนะแต่เราคงไม่ได้เรียน ไปทุกชนิดหลอดนะในเบื้องต้นของเราก็จะเรียนในส่วนที่เราคุ้นเคยและจะถูกใช้เห็นทั่วๆไปในบ้านเรานะเป็นหลักนะครับ ข้อควรพิจารณาในการเลือกใช้หลอดไฟฟ้ามีอะไรบ้าง ตัวนี้น่าสนใจนะครับนะไอ้คำศัพท์ต่างๆเมื่อกี้ 4-5 ตัวเมื่อกี้ก็จะถูกนำมา เป็นข้อกำหนดในการเลือกใช้หลอดไฟ นะครับฟลักซ์ส่องสว่างเป็นยังไงในหน่วยของลูเมนถูกไหมครับเวลาคุณจะเปรียบเทียบ นะครับหรือว่าเป็นค่าตั้งต้นของค่าการออกแบบเราก็ต้องไปดูลูเมนมันก่อน ว่าหลอดชนิดนี้ให้ลูเมนมากหลอดชนิดนี้ให้ลูเมนสูง นะมันเหมาะกับงานของเราไหมนะครับเพราะนั้นค่าลูเมนของหลอดไฟหรือฟลักซ์ส่องสว่างของหลอดไฟ ก็เป็นตัวแปรแรกๆที่เราจะต้องดูเหมือนกัน นะครับอย่างเช่นเราซีเรียสเรื่องของแสงเราต้องการแสงเยอะๆใช่ไหม ยกตัวอย่างสนามบอลนี่เลยอ่ะ ถ้าเราหลอด ไส้ไปใส่หลอดฟลูออเรสเซนต์ไปใส่ ใส่เป็นล้านหลอดมันก็ไม่สว่าง นะจริงๆอาจจะสว่างก็ได้นะแต่มันจะวุ่นวายมากในการที่จะต้องเดินสาย นะเพราะนั้นหลอดที่จะเหมาะกับงานประเภทนี้ก็คือทำยังไงให้ จุดติดตั้งมันน้อย นะครับแล้วก็ได้แสงสว่างมากๆนะเพราะนั้นหลอดก็ต้องให้ค่าลูเมนค่อนข้างจะเยอะถูกไหมเป็นหลักหมื่นลูเมนอย่างเงี้ย นะถ้ามาเราไปใช้หลอดไส้ที่มี ค่าสัก 1,000 ลูเมน หรือ500ลูเมนหรือ10ลูเมน มันก็ไม่พอใช่ไหมใส่ไปตั้งเยอะแสงมันก็ไม่ถึง พื้นสนามบอล ลำแสงไปไม่ถึงอีก มันก็สว่างเป็นหิ่งห้อยอยู่บนเสาไฟฟ้า นะเพราะนั้นลูเมน ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องพิจารณานะครับ ค่าประสิทธิภาพประสิทธิผลของหลอดก็คือค่าลูเมนต่อวัตต์ นะตัวนี้ก็มาดูเหมือนกันว่าเฮ้ยผมได้แสงจ่ายกำลังไฟฟ้าไปเท่าไหร่แล้วก็ให้ลำแสงออกมาเท่าไหร่อันนี้อาจจะมองในเรื่องของ การประหยัดไฟฟ้าไปในตัวได้ด้วย นะครับค่าลูเมนต่อวัตต์นะครับ ความถูกต้องของสีซีเรียสไหมนะครับเขาเรียกว่า color rendering นะหรือตัวย่อเรียกว่า CRI จำ Apple เขาก่อนได้ไหมApple เขาก่อนที่มันมีสีที่มันผิดเพี้ยนไป ค่าตัวนั้นเขาเรียกว่าค่าดัชนีความถูกต้องของสี นะครับแต่เราบอกว่าไม่ใช่ค่าดัชนีเป็นค่าความถูกต้องก็เรียกสั้นๆว่า color rendering นะครับก็หมายถึงว่าเมื่อแสงจากหลอดส่องไปโดนวัตถุแล้ววัตถุมันเปลี่ยนสีไหม สีมันเป็นธรรมชาติไหมสีมันถูกต้องไหม นะครับ จะมีค่า0ถึง100นะครับ อุณหภูมิสี color temperature ก็คือเคลวินเมื่อกี้นี่เอง มันก็จะเป็นตัวแยกเฉดสีเนาะของหลอดว่าเราอยากได้โทน mood and tone เป็นแบบไหน เป็นแบบ warm เป็นแบบ cool เป็นแบบ day เราก็เลือกอุณหภูมิสีของหลอดให้มันเหมาะสมกับงานของเรา นะครับ มุมมองในการใช้งานองศาในการติดตั้งหลอดตามผู้ผลิตกำหนดมีผลกับหลอดบางชนิด มีนะครับหลอดบางหลอด ต้องติดตั้งแบบนี้เท่านั้นขั้วหลอดต้องอยู่ด้านล่างถ้าตีลังกา ใช้ได้ไหมใช้ได้แป๊บเดียวขาด เนี่ยมีนะครับเพราะนั้น มุมในการติดตั้งมันจะมีคู่มืออยู่ นะครับแต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเราไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่เนาะของเราก็จะติดตั้งได้ทุกองศาแต่หลอดเมืองนอกบางชนิดจะมี การติดตั้งที่เป็นเฉพาะ นะต้องติดตั้งเอียงต้องติดตั้งนอนต้องติดตั้งคว่ำมีหมดนะครับ อายุการใช้งานเฉลี่ยของหลอดเป็นชั่วโมง ก็พิจารณาด้วยนะครับมันก็จะมีผลกับเรื่องของการนำไปใช้งานนะเรื่องของการบำรุงรักษาใช่ไหมถ้าเราไปใส่บนฝ้าเพดานสูงๆเนี่ย มันก็จะ จะวุ่นวายในการที่ต้องเปลี่ยนนะครับ สถานที่ที่เอาไปใช้เหมาะสมไหม นะอย่างเช่นห้องเรียนเงี้ยคุณเอาหลอด เมทัลฮาไลด์มาใส่โอ้โหไม่ได้ คุณเอาหลอดไส้มาใส่ก็ไม่ได้ ถูกไหมเพราะนั้นห้องเรียนมันก็ต้องเป็นหลอดที่เป็นหลอดยาวๆแสงมันกระจายกว้างๆอย่างเงี้ย หรือในห้องน้ำอย่างเงี้ย คุณเอาฟลูออเรสเซนต์ไปใส่มันก็ไม่เหมาะ ใช่ไหมมันก็สว่างไปนะห้องน้ำอาจจะต้องใช้เป็นดาวไลท์เป็นหลอดเล็กๆ แสงเป็นจุดๆไปนะเพราะนั้นสถานที่ก็สำคัญ ในการที่เราจะเลือกหลอดไฟนะครับ อุณหภูมิสีทุกทีอุณหภูมิการใช้งานเนาะหลอดบางหลอดเอาไปใช้งานกับอุณหภูมิต่ำไม่ได้เลย เช่นอะไรห้องเย็นเงี้ยผมเคยดีไซน์ ห้องเย็นนะผมก็ต้องไปเลือกหลอดที่มัน มี เขาเรียกว่าคุณสมบัติว่าเฮ้ยสามารถติดตั้งอยู่ในห้องเย็นได้ นะติดตั้งในอุณหภูมิติดลบได้อะไรเงี้ย ถ้าก็คุณไม่ได้สนใจตรงนี้คุณก็ไปใส่มันก็ดับมันก็ขาดใช้ไม่ได้ นะครับ คุณลักษณะการทำงานเฉพาะอย่างที่ต้องการในการจุดสตาร์ทหรือว่าการ stop มันซีเรียสกับการใช้งานไหมพวกนี้ก็ต้องดูนะ หลอดบางหลอดมันไม่สามารถที่จะเป็นไง เปิดปุ๊บติดปั๊บอ่ะนะอย่างเช่นไฟถนนเนี้ย คุณสังเกตแล้วมันจะไม่สว่างปั๊บทันทีมันก็จะต้องมีเวลาของการเริ่มติดจนสว่างเต็มที่เนี่ยใช้เวลาอยู่ระยะหนึ่ง เพราะนั้นคุณจะเอาหลอดประเภทนี้ไปใช้กับงานที่มันต้องเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดได้มันก็ไม่เหมาะถูกไหมเราก็ต้องใช้หลอดประเภทอื่น นะครับหรือหลอดบางหลอด หรือบางสถานที่เราต้องการควบคุมลำแสงได้ นะต้องการหรี่ไฟได้อะไรเงี้ยคุณเอาหลอดที่มันหรี่ไฟไม่ได้ไปใส่มันก็หรี่ไม่ได้ นะเพราะนั้นคุณก็ต้องดูว่าคุณสมบัติในการทำงานของหลอดแต่ละตัวมันมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับ10ราคาค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียไปในการลงทุนติดตั้งครั้งแรกรวมไปถึงการบำรุงรักษาหลังติดตั้ง นะเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายพวกนี้ก็อย่าต้องมาเปรียบเทียบกันเฮ้ยหลอดไส้ใส่เข้าไปแล้วถูกแต่ขาดเร็ว ไปเทียบกับ LED เฮ้ยมันแพงกว่าแต่มันขาด ช้าว่ะ ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงคืนทุนกันเมื่อไหร่พวกนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องมาเปรียบเทียบกัน นะก็สะท้อนไปที่ตัวหลอดไฟเหมือนกันนะ